มาเด้อพี่น้อง น้ำพริกกะปิพี่น้อง น้ำพริกกะปิตำเองทำเองพี่น้องแซ่บๆนี่ก็หมูล้นพี่น้อง บักถั่วลวกต้มนะพี่น้องบ่ต้องเล็บ นี่ก็หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กับหน่อไม้ขวด นี่ก็ทอดไข่พี่น้อง ทอดไข่ใส่อันหยังก็บักเขือเทศหัวหอมแล้วก็พริกเม็ดพี่น้อง ค่ะเข้ากันไปแซ่บๆสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวยำแลงพี่น้องมื้อนี้เพียบเลยพี่น้อง นี่นานแล้วบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกินแต่นานแล้วอืมเข้ากันอืมเห็นสิกินหอดปลาเลยพี่น้องน้ำพริกกะปิทอดไข่ผักลวกหน่อไม้อืมบ่อยากผักอืมคิดเห็ดนอนแบบหน่อไม้แบบเป็นนอๆนะพี่น้องอืมมักแท้ๆหน่อไม้ต้มกินกับพริกป่นหรือกินกับนี่ก็แซ่บนะพี่น้องนี่หน่อไม้กระป๋องอ่อนอยู่พี่น้องอืมอืมกรอบอืมกินผู้เดียวอาจกินอาหารฝรั่งบ่ถนัดพี่น้องอืมอื่นก็จะห่อเนี่ยไปกินนะอืม อืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง เข้ากัน มาอยู่ต่างแดนกินแบบนี้นะกินฮอดบ้านอีหลีพี่น้อง ได้อยู่มาอยู่ใกล้เมือง ถ้าไปอยู่แถว แถบภูเขาใกล้ภูเขาเนี่ยโอ้ อยากฮ้องไห้กลับบ้านล่ะ ตอนมาเที่ยวประเทศไปเที่ยวที่ หน้าร้อนอืม ซึ่งเลยพี่น้อง หาร้านเอเชียบ่มี ร้านขายของก็บ่มี บางประเทศ บางประเทศ อืมอยาก ร้านขายของขายแต่ผัก อยากซื้อเนี่ยพู้นเข้าไปข้างในพุ่น ไปซื้อในเมืองพุ่น บางประเทศบ่มีลีเดินบ่มีห้าง ประสินสรรพสินค้าเด้อพี่น้อง บ่มี ไปเที่ยวบางหม้อง ร้านขายเนื้อก็ขายเนื้อ ร้านขายเนื้อขายเป็นเวลาส่ำแหม บ่ได้ยืนขายหมดมื้อ บ่ได้เปิดขายหมดมื้อ ร้านขายผักก็ขายผัก ร้านขายผักจะขายผลไม้นำอยู่ จักประเทศอิหยังลืมแล้วพี่น้อง กันดารกันดาร แต่เขาไปเที่ยวแคมปิ้งเขาเอาของไปแล้วนะพี่น้อง เอาของไป ไม่ต้องห่วง เขากินของที่เขาเอาไปล่ะ ไปหาซื้อบ่มีหรอก แซ่บแฮง บ่ได้กินนานแล้ว บ่ได้กินนานบ่นานพี่น้องเอาจนว่ากะปิเป็นก้อนแข็งเลยอะ ดึกเรา กินหลายไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะอ้วนลงพุงกินแค่พออิ่ม ถ้าเที่ยงกินหลายได้อยู่ แต่นี่แซ่บคัก เรื่องกินหมดเพื่อนกินกินหมดด้วยพี่น้องแต่ต้องห่อไปนะ กินหมดในเวลานี้ตอนนี้บ่ได้ เราต้อง กินเห็ด เห็ดข้างหนึ่ง เรากินข้างหนึ่งแล้วก็ห่อไปเฮ็ดงานพร้อม บ่แม่นว่าคือกินบ่หมดบ่กิน กินหมดอยู่จ้ะ แต่เอาไว้เหลือห่อ พอไปเฮ็ดงานมันบ่มีเวลาได้ตื่นเช้ามาบ่มีเวลาได้มาเฮ็ดกับข้าวแล้วเอาไปนะ เฮ็ดยามแลง นำก็ ห่อที่เหลือไป ถ้าที่เหลือบ่มีถ้าที่เหลือบ่มีก็ คือ มีมาม่าอาหารกระป๋องปลากระป๋อง นั่นล่ะพี่น้อง ที่เหลือเนี่ยก็ห่อไปเฮ็ดห่อไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นคือขอกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ฝากช่องในเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามค่ะบ๊ายบายเจอกันที่หน้าจ้าขอบคุณจ้า